สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 58 นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมและสนใจนะครับ เช่นเดิมนะครับ ช่องทางเดิมนะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ EP นี้ EP ที่ 58 แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานกันตลอดนะครับ ชอบใจรายการไหนแอดไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ ทักหรือโทรนะครับเบอร์นี้นะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code นะครับ ของเก่าๆบ้านๆนะครับ หลายรายการนะครับ ต้อนรับวันหยุดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ พักผ่อนวันอาทิตย์นะครับ ที่ 9 นะครับ อาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 68 นะครับ ของเก่าๆที่สวยหลายรายการนะครับ รายการแรกเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ เป็นภาพ สวยคมชัดเดิมๆนะครับ มีปั๊มตาวัดนะครับ เกจิยอดนิยมนะครับ ยุคปัจจุบันนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมครับ มีปั๊มตาวัดนะครับ 3 ตานะครับ ด้านหน้านะครับ สวยเดิมๆนะครับ เก่ามากๆนะครับ ภาพจีวรสีนะครับ สวยมากนะครับ ที่สังคตินะครับ ก็มีรอยปั๊มตานะครับ ปั๊มตาวัดนะครับ ด้านหลังก็สภาพเดิมๆนะครับ อยู่ในซองพลาสติกเก่านะครับ มีปั๊มตาวัดเช่นกันนะครับ ทั้งหมด 5 โค้ด 5 ตานะครับ เป็นภาพยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ภาพมหามงคลนะครับ โชคลาภเมตตามหานิยมครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ สวยเก่าคมชัดเดิมๆนะครับ ขนาดตัวภาพก็ประมาณ4 คูณ 6นะครับ ไม่รวมกรอบนอกนะครับ4 คูณ 6หลวงพ่อกวยครับ มาพร้อมกับสูติบัตรนะครับ สูติบัตรเก่านะครับ ขาวดำนะครับ เดิมๆนะครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ พระอธิการกวยนะครับ วัดโฆสิตาราม เป็นภาพสูติบัตรปั๊มตาวัดนะครับ เคลือบเก่าไว้นะครับ ด้านหลังก็จะมีตาวัดนะครับ ทั้งสองด้านครับ สวยเดิมนะครับ สุดยอดหายากนะครับ ภาพนี้มีลงหนังสือนะครับ ในหนังสือรวมเล่มของท่านนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ อีกหนึ่งรายการก็จะเป็นภาพขนาดเล็กนะครับ น่าจะเป็นภาพขนาดกระเป๋านะครับ ใส่กระเป๋านะครับ มีปั๊มตาวัดด้านหน้า ภาพสวยเดิมนะครับ หายากสุดๆนะครับ ภาพเล็กนะครับ หลวงพ่อกวยครับ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมครับ EP ที่ 58 ต่อกันด้วยพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ลงรักเก่า เนื้อดินเก่าสวยมากๆนะครับ สุดยอดพระเกจิยอดนิยมนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ หลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคครับ พิมพ์ขี่หนุมาน ลักทองนะครับ เก่าหนามากนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ แอดไลน์ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผงเดิมยังอยู่นะครับเต็มนะครับสวยงามนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมานลงรักเก่า เป็นพระเนื้อดินยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นพระซุ้มกอนะครับ พิมพ์ โบราณนะครับพิมพ์นี้นะครับเนื้อขาวครับพระซุ้มกอยอดนิยมจังหวัดกำแพงเพชร สุดยอดในด้านโชคลาภนะครับ พระซุ้มกอเนื้อขาวสวย มีหน้ามีตานะครับคมชัดนะครับ พระซุ้มกอเก่า หายากนะครับเนื้อขาวนะครับ เป็นพิมพ์ทรงเครื่องเก่านะครับจังหวัดกำแพงเพชร ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงวัดพับนะครับตุ๊กตาเล็กนะครับมาใหม่ล่าสุดครับสภาพใช้นะครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ กุวัดพับครับตุ๊กตาเล็กเนื้อที่สวยเก่าๆนะครับงดงามมากครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับเนื้อเก่าธรรมชาติ พระ เนื้อผงเก่ายอดนิยมครับ กุวัดพับนะครับตุ๊กตาเล็กวัดพับ เนื้อเก่าแห้งนะครับงดงามมากนะครับเป็นเนื้อพระสมเด็จนะครับสมัยก่อนครับ ตุ๊กตาเล็กวัดพับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงพ่อเผือกนะครับวัดกิ่งแก้ว ขุดสระเล็กนะครับหลวงพ่อเผือกนะครับยอดนิยมนะครับพิมพ์สวยลึกคมชัด แขนหักศอกนะครับตามตำรานะครับ2485นะครับสุดยอดประสบการณ์สูง พระเนื้อผงเก่ายอดนิยมครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆบ้านๆมาใหม่ๆนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการครับ มีคราบเก่าๆสวยๆนะครับติดต่อเข้ามานะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง ขุดสระเล็กยอดนิยมนะครับหลวงปู่เผือก ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จวัดนกนะครับกุวัดนกอ่างทองนะครับเป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ เนื้อใบลานสวยคมชัดครับกุวัดนกยอดนิยมนะครับจังหวัดอ่างทอง ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ เป็นพระกุยอดนิยมภาคกลางนะครับเนื้อใบลานนะครับ สวยเก่ามากๆครับ ท่านชื่นชอบนะครับพระกุนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับพระกุวัดนกอ่างทองเนื้อใบลานคมชัดครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับมาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับสุดยอดสายเหนียวนะครับ เหรียญหล่อเก่ายอดนิยมนะครับต่อไปนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับสวยมากๆนะครับนานๆมาทีนะครับ ได้เดิมนะครับมีรอยประกบนะครับตามตำรานะครับพระหล่อประกบเก่า เหรียญหล่อโบราณนะครับ 2,450 กว่าๆนะครับ มีเส้นประกบนะครับตรงกลางนะครับตามตำรานะครับหนาสวยเดิมนะครับเนื้อทองแดง เหรียญหล่อยุคแรกนะครับ ยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม สุดยอดสายเหนียวนะครับ ผิวเก่าๆแห้งๆสวยๆครับ เหรียญหล่อโบราณยอดนิยมครับ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่1นะครับ ลงรักปิดทองเก่าสวย พระสมเด็จบ้านๆเลยนะครับ รักหนานะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ จักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะครับ ต้องพระสมเด็จเลยนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ ลักและทองนะครับ หนาสวยครับ องค์ที่1นะครับ พระสมเด็จโบราณนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดครับ องค์ที่1ของรายการครับ พระรอยเลี่ยมนะครับ เลี่ยมปิดหลังเปิดหน้านะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยคราบความเก่าสวย พระสมเด็จบางเก่าสวยนะครับ องค์ที่1ครับ ต่อไปเป็นองค์ที่2นะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ มาใหม่เช่นกันนะครับ ลำดับที่2เนื้อสวยและแห้งมากๆนะครับ พระสมเด็จโบราณนะครับ องค์ที่2ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยแห้งๆนะครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ งดงามสุดๆนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เนื้อเก่ามากครับ พระเกศเรียวแหลมคมชัดนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมองค์ที่2สวยและสมบูรณ์นะครับ มีน้ำหนักนะครับ พระเก่ายอดนิยมครับ ลำดับที่2พระสมเด็จ เนื้อที่สวยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ ต้อนรับวันหยุดวันพักผ่อนของหลายๆท่านนะครับ EP ที่58นะครับ ต่อกันด้วยองค์ที่3ของรายการนะครับ พระสมเด็จเก่าสวย เป็นพิมพ์โบราณนะครับ มีผ้าทิพย์นะครับรองใต้ฐาน เนื้อสวยเก่าคมชัดนะครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆเก่าๆองค์ที่3ครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เก่ามากๆนะครับ เนื้อแห้งๆ ได้เดิมนะครับ ได้ธรรมชาตินะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ องค์ที่3เกศทะลุซุ้มนะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าสวยนะครับ องค์ที่3ครับ ของเข้าใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เข้ามารับชมและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็มาชมพระชุดเบญจภาคีนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ ผิวแดงๆเก่าๆแห้งๆ มีคราบกุนะครับ ติดอยู่เยอะมากนะครับ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เนื้อสวยงดงาม ได้เดิมนะครับ เก่ามากๆนะครับ สนใจกันแล้วไม่ควรพลาดนะครับ พระผงสุพรรณ ยอดนิยมนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นพระยอดนิยมเช่นกันนะครับองค์นี้ก็จะเป็นพระ รุ่นฟ้าผ่านะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคปี12นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สวยและงดงามเดิมๆครับ รุ่นฟ้าผ่า หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ นครสวรรค์ เกจิเก่านะครับ สายหลวงพ่อเดิมนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง สวยเดิมๆเก่าๆแห้งๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนท่านนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนะครับ นั่งสมาธิ สวยเก่าคมชัดนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ปี 2512 นะครับ รุ่นฟ้าผ่านะครับ ฟ้าผ่าไม่เป็นอะไรนะครับ สวยงามนะครับ เนื้อออกเขียว เก่าๆสวยๆเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อเกจิเก่าอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ใครๆก็รู้จักนะครับ พิมพ์ฐานสูงปี 05 ครับ หลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้นะครับ เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ ฐานสูงปี 05 เนื้อทองผสมโบราณนะครับ เหลืองอมเขียว หลวงพ่อทบนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ประสบการณ์โชคโชนนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดและก็โชคลาภนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดน พิมพ์ยอดนิยมนะครับ ฐานสูงปี 2505 นะครับ สวยเดิมๆนะครับ เผื่อเจอลูกศิษย์นะครับ อยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ทักกันเข้ามานะครับ ผิวเก่ามากๆครับ หลวงพ่อทบนะครับ หล่อเก่าสวยนะครับ งดงามมากนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ มาใหม่เช่นกันนะครับ พิมพ์คอแอลยอดนิยมปี 15 ครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง รูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ สวยคมชัดกิ่งเขย่าดังนะครับ มีโค้ด องค์นี้มีโค้ดยอดนิยมครับ พิมพ์คอแอลเนื้ออัปปาก้า ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ วัดสุทัศน์และก็วัดบางคลานนะครับ สมัยนั้นนะครับ คอแอลตรงนี้นะครับ ยังเห็นชัดเจนนะครับ ต่อโค้ด1415นะครับ ตามตำรานะครับ ก้นปาดวงเดือนเก่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยคมชัดนะครับ กิ่งดังนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตยอดประสบการณ์สูงนะครับ ปี 2515 ครับ เนื้อนิยมสุดนะครับ เนื้ออัปปาก้าครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พระรอยผ่านการเลี่ยมทองใช้เก่านะครับ สวยมากพิมพ์ลึกคมชัด พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆธรรมชาติครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ หล่อช่อโบราณนะครับ เก่ามากครับ พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงิน สวยงามสุดๆนะครับ กระแสน้ำทองกระจายทั่วทั้งองค์ครับ จัดว่าเป็นเนื้อที่หายากนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับ พิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงิน เนื้อสวยสุดยอดนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับ ให้ชมทุกมุมนะครับ สวยเดิมๆครับ พิมพ์นิยมนะครับ หล่อช่อเก่า เห็นรอยก้านชนวนนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ 0620176742 ครับ รูปหล่อเก่าหายากนะครับ ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ 2497 คราบเก่าๆสวยๆเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี 2497 นะครับ เนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านกากยายักษ์ครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ มีรูเสียบนะครับ งัดออกจากแม่พิมพ์นะครับ เก่ามากครับ นะครับ สุดยอดหายากนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ เหรียญหล่อเนื้อสำริดเก่านานๆมาทีนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ เป็นเนื้อสำริดหล่อหูขวางโบราณครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ผิวสวยเก่างดงามนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หูขวางตามตำราโบราณนะครับ หลังยันใบพัดครับ หลวงปู่ศุขยอดนิยมครับ จังหวัดชัยนาท ขอบกระบอกนะครับ สวยงามมากนะครับ 2466 ครับ มีพศอยู่ด้านล่างนะครับ หลวงปู่ศุขยอดนิยมนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า หายากสุดๆนะครับ เนื้อสำริดนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ส่งท้ายรายการนี้กันด้วย พระรอดนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่านะครับ ซึ่งเป็นพระหล่อโบราณนะครับ ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ และเกจิดังนะครับ ปลุกเสกยุคนั้นนะครับ 2482 พระรอดละโวนะครับ สร้างและปลุกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับ ก็จะมีหลวงพ่อเดิมนะครับ ปลุกเสกด้วยนะครับ พิธีใหญ่นะครับ วัดสุทัศน์ 2482 เป็นเนื้อโลหะโบราณนะครับ ทองผสมนะครับ หล่อเก่าสวย เหรียญหล่อนะครับ พระรอดละโว สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์นะครับ เก่ามากๆนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เป็นการเทหล่อโบราณนะครับ ยุคสมัยเก่า ผิวเดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ 2482 ครับ น่าจะสร้างพร้อมกับ พระกิ่งและพระชัยวัดน้ำเต้าเอียงนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ เนื้อเดียวกันครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่58นะครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม